一年有12个月1ปีมี 12 เดือน และแต่ละเดือนเรียกว่ายังไงบ้าง ตามมาเลยจ้า 大家好สวัสดีค่ะ พบกับรายการ汉语好สวัสดีภาษาจีนกับ JJLIN คนเดิมคนนี้อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ 1 ปีมี 12 เดือนและแต่ละเดือนเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่ายังไงบ้างล่ะใช่ไหมล่ะคะ สงสัยละสิ วันนี้ค่ะ JJLIN ขอการันตีความง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยเราเรียกอะไรนะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาใช่ไหมคะพฤศจิกาธันวาเนี่ยแล้วก็ฮาเลวังกากลับมามกราอีกหนึ่งรอบ แต่ในภาษาจีนค่ะ ง่ายกว่านั้นเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนนับเลขเป็นนะคะ มันจะง่ายมากๆเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ JJLIN ขอบอกคำศัพท์เดือนก่อนนะคะคำว่าเดือนในภาษาจีนออกเสียงว่า月月ที่แปลว่าเดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ JJLIN ขอนับเลขให้ฟังก่อนนะคะ เพราะว่ารอบนี้เรายังต้องใช้นับเลขกันเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ JJLIN ขอนับเลขก่อนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคำศัพท์รอบนี้เราก็ยังต้องใช้เกี่ยวกับตัวเลขอยู่นั่นเองค่ะ เลข1เราเรียกว่า อี อีแปลว่า 1 นั่นเองนะคะ เลข 2 เราออกเสียงว่า r r เลข 3 เราออกเสียงว่า san san เลข 4 เราออกเสียงว่า四四เลข 5 เราออกเสียงว่าอูอูเลข 6 เราออกเสียงว่าเลี่ยวเลี่ยวเลข 7 เราออกเสียงว่าชีชี เลข 8 เราออกเสียงว่าปาปาเลข 9 เราออกเสียงว่าเจียวเจียวเลข 10 เราออกเสียงว่า十十ส่วน 11 นะคะ 10 คือ十1คืออีรวมกันเป็น十一คือ 11 ค่ะ十一 11 นั่นเองนะคะ ส่วน 12 ค่ะ 10 คือ十ถูกไหมคะ เลข 2 คือ r เอามารวมกันค่ะเป็น十二十二แปลว่า 12 นั่นเองค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็ได้ 12 เดือนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรานับเลขเป็นค่ะ เราก็เอาตัวเลขนะคะ มาบวกกับคำว่า月月ที่แปลว่าเดือนถูกไหมคะ เราก็จะได้แล้วล่ะค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะ เดือนมกรานะคะ เดือน 1 ค่ะ เราเรียกว่าอี月อี月ต่อมาค่ะ กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ คือเดือนที่ 2 เราเรียกว่า二月二月ต่อมาค่ะ มีนาคมคือเดือนที่ 3เราเรียกว่า三月三月ต่อมานะคะ เมษายนค่ะ คือเดือนที่เท่าไหร่เอ่ย เดือนที่ 4 เราเรียกว่า四月四月ต่อมานะคะ เดือนพฤษภาคมคือเดือนที่ 5 เราเรียกว่า五月五月ต่อมานะคะ มิถุนายนค่ะ คือเดือนที่เท่าไหร่เอ่ย เดือนที่ 6 เราเรียกว่า六月六月ต่อมานะคะ กรกฎาคมค่ะ คือเดือนที่เท่าไหร่เอ่ย เดือนที่ 7 นะคะ เราเรียกว่า七月七月ต่อมาค่ะ สิงหาคมคือเดือนที่ 8 เราเรียกว่า八月八月ต่อมานะคะ กันยายนค่ะ คือเดือนที่ 9 เราเรียกว่า九月九月ต่อมานะคะ ตุลาคมคือเดือนที่ 10 เราเรียกว่า十月十月พฤศจิกายนมาถึงเดือนที่ 11 แล้วค่ะ เราจะเรียกว่า十一月十一月และเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมเดือนที่ 12 นะคะ เราเรียกว่า十二月十二月นั่นแหละค่ะ แล้วก็วนกลับมาใหม่มกราอีกหนึ่งรอบใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ การันตีความง่ายนะคะ แค่ใช้ตัวเลขค่ะ บวกกับคำว่า月ที่แปลว่าเดือนนะคะ ให้ครบทั้ง 12 เดือน เราก็จะได้เดือนในภาษาจีนแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ JJLIN ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้JJLIN ในทุกๆคลิปด้วยนะคะ และใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาจีน หรืออยากจะบอกอะไรกับJJLIN นะคะ คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวJJLIN จะไปตอบเองเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการท่องโลกภาษาจีนไปกับJJLIN นะคะ ไปและ再见บ๊ายบาย